ภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันร่วมกับ 42 องค์กรภาคี ประกาศจุดยืนต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันประจำปี 2555 ในหัวข้อที่ชื่อว่ารวมพลังเปลี่ยนประเทศไทย กระตุ้นสังคมแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างเป็นรูปธรรม ขณะที่ดัชนีคอร์รัปชันของประเทศไทยยังไม่ดีขึ้นได้คะแนนเพียง 3.4 เท่านั้น นายประมลสุธีวงศ์ประธานภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันกล่าวว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาดัชนีคอร์รัปชันของประเทศไทยยังไม่ดีขึ้นจากผลสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยล่าสุดพบว่าได้คะแนนเพียง 3.4 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 ซึ่งถือเป็นคะแนนในระดับต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแต่ในเรื่องของแนวคิดในด้านการต่อต้านคอร์รัปชันนั้นมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเนื่องจากองค์กรต่างๆตระหนักถึงความสำคัญมากขึ้นและเชื่อว่าแนวโน้มในอนาคตจะดีขึ้นด้วยเพราะปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาสำคัญในการบั่นทอนคุณภาพชีวิตและศักยภาพการแข่งขันของประเทศในการเข้าสู่ AEC ในปี 2558
ผมคิดว่าพลังที่สำคัญที่สุดนอกจากตัวภาคีเครือข่ายที่เป็นองค์กรแล้วเนี่ยเราอยากจะเห็นประชาชนนะคนทั่วๆไปเนี่ยมามีส่วนร่วม ผมคิดว่าอย่างจัดงานวันนี้นะฮะจะเห็นว่าคนที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้สังกัดภาคีซะเยอะนะฮะมีเจตนาเข้ามาร่วมด้วยตนเองครับ
ภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันจะเน้นในเรื่องของยุทธศาสตร์หลัก 3 ป ได้แก่ 1. ป้องกัน 2. ปลูกฝัง และ 3. ปราบปราม โดยการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมในรูปแบบการปลูกฝัง นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ภาครัฐดำเนินการแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจัง โดยในอนาคตจะมีการจัดทำแผนปฏิบัติการปรับปรุงโครงสร้างการทำงานให้เป็นระบบ มีการประสานงานทางด้านเงินทุนและด้านอื่นๆด้วยความร่วมมือขององค์กรระหว่างประเทศ ด้านนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีกล่าวบรรยายในหัวข้อรวมพลังภาคธุรกิจต่อต้านคอร์รัปชันว่าปัญหาการคอร์รัปชันของประเทศไทยเป็นปัญหาที่สะสมและยืดเยื้อมานานและเป็นปัญหาที่ฝังลึกผลการสำรวจพบว่ากว่า60%การคอร์รัปชันนั้นเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับได้หากเป็นการคอร์รัปชันที่ยังสร้างประโยชน์ให้กับประเทศซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องซึ่งหากยังปล่อยให้เป็นเช่นนี้ปัญหาดังกล่าวก็จะกลืนกินสิ่งที่ดีงามกลืนกินเศรษฐกิจจริยธรรมและสังคมไทยในที่สุด นอกจากนี้ยังยอมรับว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยมีปัจจัยเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงแต่โดยพื้นฐานทางเศรษฐกิจไทยนั้นมีความแข็งแกร่งเชื่อว่าจะสามารถขยายตัวต่อไปได้หากมีความร่วมมือกัน